สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็ท่านสมาชิกผู้สนับสนุนรายเดือนนะครับ คุณออยูนิคุนะครับ คุณมนัสวีนะครับ คุณเยลโลเวล คุณคิงเคซีคอมเมดี้ คุณมิสเตอร์ต่อเต่า คุณฟิลลี่ดีนอตบลู คุณยูซูฟนะครับ คุณซีดข่าวซีเคแล้วก็คุณพาคินนะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Xzilla Gamer นะครับ อยู่กันกับเกมกันดั้มวางแผนบนมือถือ SD Gundam G Generation ETERNAL นะครับ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาลอง damage กันนะครับ กับเจ้ากันดั้ม Belphegor นะครับตัว Ultimate Unit ตัวใหม่จากภาคกันดั้ม X นั่นเองนะครับ เมื่อเช้าทำไปคลิปหนึ่งนะ พูดถึงตัวนี้ไปแล้วนะครับว่า มันเหมาะที่จะไปเล่นทีมไหนนะครับ อย่างที่รู้กัน ถ้ามาลงใน Tough as Nails ที่ลงมันไม่พอนะครับ มันมีตัวโหดๆอยู่เยอะแหละนะ แล้วก็ ถ้าจะทำนะครับ ก็สามารถเอามาลงเล่นทีม New Type หรือว่า G Generation Series ได้เวลาที่แบบมีด่านที่ต้องใช้นะ นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับจะลองในส่วนของตัวที่อัพแค่1ล้านพอนะ เพราะว่าผมดูแล้วนะครับ คือจริงๆผมก็อยากอัพสุดนะ เพราะว่ามันก็จะได้ damage สุดนะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่แน่ใจว่า <laughs> จะได้ใช้งานมาตอนไหนนะ ก็เลยอัพไปแค่ล้านเดียวก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาลอง damage ให้ดูนะครับ ทั้งในส่วนของท่า map แล้วก็การใช้ยิงต่างๆนะครับ ไป หาด่านลงกันดีกว่า เอาเป็นไอ้นี่แล้วกันเลเวล20ของอันนี้รู้ว่าศัตรูจะเยอะ นะครับ ด่าน Live Concert ซาคุวอริเออร์นะครับ โอเคเราจะเริ่มจากการทดสอบกับตัวนี้ก่อนนะ ทดสอบกับ Full Armor Double Zeta ก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้มันจะมี map ลักษณะเดียวกันนะ ก็คือ map เป็นเส้นตรงไปนะครับ map เป็นเส้นตรงไปเดี๋ยวเราใส่บวก ATK 12% ก็ได้ เนื่องจากมันเป็น Tough as Nails เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็คือท่า map อัพเต็มนะ มี2กระสุนนะครับ มีท่า barrage 5,400 นักบินเราใช้เป็นชินแล้วกันนะครับ ใช้เป็นชินแล้วกัน เพราะว่า stat ชินมันก็ กลางๆนะ <laughs> พูดถึงมันก็กลางๆ อาจจะเด่นไปทาง melee กับ Awaken นะครับ นั่นแหละ อันนี้ก็จะเป็นยา limited นะครับ แล้วเดี๋ยวเทียบกับยา New Type โอเค ถ้าดูจากตัว Full Armor Double Zeta นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่ผมปลด SP 100เรียบร้อยแล้วนะครับ ปลด SP 100แล้วนะครับ เราจะเดินมาลองยิงดูนะ ใช้อาวุธ4ช่องยิงไปนะครับ ซึ่งเป็นอาวุธแรงสุดนะครับ ก็คือมันจะไม่ตาย ยิงไปคือไม่ตายนะครับ ถ้าเรา burst นะครับ ถ้า burst ก็คือยิงได้ 140,581 นะครับ 140,581 แล้วก็ ทีนี้นะครับ ถ้า map นะครับ ก็จะอยู่ที่ 106,870 นะครับ แต่ถ้าเราเพิ่ม Morale Point จนเต็มเนี่ยเรา buff stat ชินนะครับ มันก็จะแรงขึ้นนะครับ แถวๆ 125,000 ถ้า cri ก็เป็น 160,000 นะครับศัตรูเหลือ HP ประมาณ 3,400 นะครับอันนี้ก็คือตัว Full Armor Double Zeta นะครับ ปลด SP 100นะ damage จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาลองตัวอื่นกันบ้างนะครับ เปลี่ยนมาเป็น Belphegor กัน เดี๋ยวเอาอุปกรณ์ใส่มาก่อนนะ ATK 12 นะครับ เมื่อกี้ไปแย่งมาจาก Full Armor Double Zeta นั่นแหละ โอเคนะครับ ยานก็เป็น Limited Tough as Nails เหมือนเดิมนะ เพราะบวก 30 นะครับ เพราะเดี๋ยวจะเทียบกับ New Type ให้ดู จริงๆ Full Armor Double Zeta ก็เป็น New Type เหมือนกัน นะครับ ตัวนี้นะครับ มา เดินเข้ามาตีได้เลยนะ ก็ไม่ตายเหมือนกันนะครับ เห็นปะไม่ตายเหมือนกันนะ ยิ่งถ้าเป็น 4 ช่องนะครับ ยิ่งไกล ยิ่งไม่ตายเลย ยิ่งเบานะครับ ทีนี้ถ้า burst มานะครับ ถ้า burst มา ถ้า 4 ช่องไม่ตายนะครับ แต่ถ้าเป็นถ้า 3 ช่องนี้ก็คือตายนะครับ 138 880 นะ แล้วก็ทีนี้ดู MAP นะครับ อันนี้มีกระสุนเดียวเลยนะ 110,529 นะครับ 110,529 แล้วถ้าเร่ง morale point ให้เต็มนะครับ ปั๊บ ดูซิจะหมดไหม เหมือนจะเบากว่า Full Armor Double Zeta ไปนิดนึงด้วยซ้ำนะครับ อันนี้คือแค่ปลดล้านหนึ่งนะ ก็คือ ถ้าจะให้มันโหดขึ้นนะครับ ก็ต้องปลด3ล้านนะครับ ไม่งั้นนี่เท่าๆกับ Full Armor Double Zeta เลยนะ นะครับแต่ตัวนั้นมี 2 กระสุนนะครับ 2 กระสุนด้วย นะครับ อันนี้คือเทียบกันเรื่อง MAP นะ มาลองเทียบกับตัวอื่นบ้างนะครับ ในเรื่องของค่า MAP นะ ถ้าเราเปลี่ยนเป็น Devil Gundam นะครับ Devil Gundam แล้วกัน อันนี้ก็จะมีกระสุนเดียวนะ โอเค เราจะใช้อุปกรณ์อันเดียวกันเลยนะครับ ก็คือ 12% เมื่อกี้ Tough as Nails แย่งมา นี่นะ อันนี้คือปลด SP 100นะครับ ปลด SP 100ยานก็เป็นยานเดิมนะ Tough as Nails นะครับ อย่างที่บอกถ้ามาลงแย่งใน Tough as Nails เนี่ย หาที่ลงยากนะครับ เพราะว่า มันมีทั้ง Full Armor Double Zeta อยู่ มีทั้ง Devil Gundam นะครับ แล้วก็ยังมี Strike Freedom Meteor อีกนะ คือที่มันเต็มนะครับ ที่มันเต็ม โอเค อ่ะมาดูดิวิกันดั้มกันนะครับดิวิกันดั้มเนี่ยถ้า ไม่ต้อง burst นะมาถึงยิงเลยตายนะครับเห็นปะ ตายนะครับ แล้วก็ อีกท่าหนึ่งนะครับอันนี้มันเป็นท่าเบานะจริงๆมันต้องลองท่านี้ นะครับแต่ว่ามันใช้ไม่ได้ โอเค โอเค <laughs> ได้แล้ว นี่นะ ก็ตายเหมือนกันนะครับโดยที่ไม่ต้อง burst นะครับอันนี้ถ้า burst ยิ่งตายชัวร์เผลอๆท่านี้ก็ตายนะครับตายจริงด้วยนะ เห็นไหม Dark Gundam นะครับ damage ดีกว่านะครับเพียงแต่ว่าการ map จะไม่ใช่สไตล์ไปเส้นแบบนี้แหละคราวนี้จะเป็น map แบบนี้นะก็ position การวางก็ต้องเปลี่ยนไปนะครับนี่ต้องมาเปลี่ยนเป็นมุมแบบนี้นะ แล้วก็เราอาจจะยิงตัว ไกลก่อนก็ได้ตัวหนึ่งนะครับ ปึ๊บ แล้วถ้าใช้ท่า map นะครับ โดยที่เรายังไม่ได้เร่ง morale point แล้วก็อัดพลังของชินนะก็คือตายอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเราอัดอีกเนี่ย นะครับ ทีนี้ damage เหนือกว่าเยอะเลยนะ150,000นะครับมีคีก็ไป200,000เลย นะครับ อันนี้ก็เทียบให้ดูถึง Dark Gundam นะ อีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นในส่วนของ เจ้านี่ Strike Freedom Meteor นะครับ หาก่อนเลย หาก่อนเลยอยู่ไหน Strike Freedom Meteor ถ้าจะอยู่แถวๆนี้แหละ อ๋อไม่สิมันปลด FP 100มันอยู่ข้างบนผมก็มาหาข้างล่าง อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ผมปลด SP 100ไปแล้วนะครับ Strike Freedom Meteor อันนี้ก็เป็น Tough as Nails เหมือนกันนะ เป็นหุ่นที่ ลงในโลกได้นะเพราะมันบินได้นะครับแต่ว่าเวลาแท้งเนี่ยอาจจะมีปัญหานิดนึง นะครับใส่อุปกรณ์ 12% เหมือนเดิมนักบินก็คนเดิมนี่แหละชินนะครับ มาดูซิว่า ตัวนี้ปลด FP 100เทียบกับ Belphegor นะครับ จะเป็นยังไงอันนี้ Belphegor ปลดแค่ล้านเดียวนะ <laughs> เพราะว่า มันก็มีเหตุผลอยู่นะที่ผมยังไม่ปลด3ล้านนะครับอันนี้ก็มาพูดถึงท่า map กันนะครับ เดี๋ยวผมขอหาระยะ map ก่อนนะ ว่าประมาณไหนจะดีน่าจะต้องประมาณช่องนี้ ประมาณนี้นะครับนี่คือท่า map คือระยะ map มันจะไม่เหมือนกันนะ มันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ โอเคเดี๋ยว น่าจะต้องถอยมาเอาไม่ได้โอเคแบบนี้ก็ได้ นะครับแบบนี้ก็ได้ ทีนี้ลองยิงดูนะครับลองยิงโดยที่ไม่ burst ตายนะ ตายอยู่นะครับเนี่ย นะครับตายอยู่ นะก็สามารถยิงตายได้เลยโดยที่ไม่ต้อง burst นะครับแต่ว่าอาวุธอื่นน่าจะไม่ตายนะครับ น่าจะต้อง burst อาวุธอื่นนะ นี่นะครับ พวกนี้ตายอยู่นะโอเคอันนี้ก็จะลองยิงไปก่อนนะครับทีหนึ่งแล้วเดี๋ยวจะ map ให้ดูนะครับ เดี๋ยวเรายิงเก็บตรงนี้ ทีนี้ map ดูนะครับว่าตายไหม ขึ้นคิวนะครับพอดีเลย damage เฉือนกันนิดนึงนะครับ เฉือนกันนิดนึงก็คือมากกว่า Belphegor มาสักประมาณ 7-8 พันนะครับ 7-8 พันอันนี้กระสุนนัดเดียวนะอันนี้ปลดแค่ SP 100นะครับซึ่งไอตัว Strike Freedom Gundam Meteor เนี่ยถ้าปลด SSP นะครับ นอกจากจะแรงกว่านี้แล้วนะกระสุน map จะเป็น2นะครับ ทีนี้ลอง เร่ง Morale Point เพิ่มพลังให้เต็มนะ กลายเป็น 150,000นะครับ แล้ววงกว้างแบบนี้นะครับแต่ข้อเสียของตัวนี้ก็คือเวลาลงในโลกเนี่ย มันเป็นหุ่นบินนะครับต้องหาหุ่นโล่บินตามไปด้วย <laughs> ถ้าเป็นหุ่นโล่ไม่บินเนี้ยมันก็จะไปแทงให้ไม่ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างนึงคือตัวใหญ่ นะครับตัวใหญ่มันก็จะเกะกะเกะกะหาช่องเดินยากนิดนึงหรือเวลาเจอด่านบอสนะครับยกตัวอย่างง่ายๆใน tower นะครับใน tower หรือ Expert ที่อย่าง tower 14นะเห็นชัดๆเลยนะครับเวลามีท่า map ของบอสมาอย่างเงี้ยมันหลบยากนะครับมันต้องหลบออกข้างไปไกลๆนะแต่ก็ไม่ได้ใช้ยากขนาดนั้นนะครับ นี่ก็เทียบให้ดูนะ แล้วก็เดี๋ยวสุดท้ายนะครับ ผมจะลองเอานี่มา ในส่วนของยานิวไทนะครับซึ่งก็จะเป็นยา limited 30% เหมือนกันนะไม่มีดาวนะครับ อันนี้ก็จะเทียบให้ดูกับเจ้านี่นะ ไฮนิวนะครับ เทียบให้ดูไฮนิวเพราะว่าเป็นตัว map เหมือนกันนะครับ เอาเป็นชินขับด้วยอ่ะ ไฮนิวนี่มีของ 12% อยู่แล้วนะ ไฮนิวนะครับ ขึ้นมา ทีนี้ถ้ายิงท่า EX เนี่ยยังไงก็ตายนะเพราะว่าเป็นไฮนิว3ดาวนะครับ damage เกินเหลือล้นนะถ้าเป็นท่านี้แหละ 4,200 นี่นะครับเนวไม่ตายนะ ขาดไปนิดนึงนะครับอันนี้คือท่าไกล นะครับ อันนี้ลอง burst ดู burst ตายนะครับถ้า burst คือตาย นะ แล้วก็มาเทียบท่า map นะครับท่า map ตายอยู่นะ 180,000 นะครับ 180,000 อันนี้แรงกว่าเยอะนะ แรงกว่าเยอะนะครับ แล้วถ้า boost พลังเพิ่ม morale point แล้วก็ boost damage boost ทุกอย่าง อยู่ที่ 200,000 นะครับ ก็เท่ากับตอน Belphegor มัน cri อ่ะนะแต่อันนี้มันจะ cri ยากกว่านะครับ Belphegor มันจะ cri ง่ายกว่า ไอ้ท่าตีประชิดนะ แล้ว damage critical damage มันได้เยอะกว่านะครับ นี่ก็เทียบให้ดูนะเรื่อง damage นะครับว่า ประมาณไหนนะครับ ทีนี้นะครับเดี๋ยวจะให้ดู จากเว็บข้อมูลนะว่าถ้า Belphegor นะครับ ปรับให้เป็น up ไป develop ไป3ล้านเงี้ย มันจะเพิ่มความแรงขึ้นแค่ไหนนะครับอ่ะไปดูกัน ตรงนี้นะครับก็จะเป็นรายละเอียดนะครับในเว็บข้อมูลนะเกี่ยวกับ Damage Dealt นะครับหรือ Damage ที่ทำได้ของหุ่นนะครับ top สุดก็จะเป็นในส่วนของเล่าปีนะแต่อันนี้ต้องแบบเงื่อนไขครบนะครับ3ดาวแล้วก็ศัตรูเป็น rival ใช่ไหม นะครับแล้วก็อันดับ2ก็เป็น God นะครับนี่135 964นะครับอันนี้ต่อยใส่ศัตรูที่มี def 10,000แล้วก็นักบิน def 1,000นะครับ อันนี้เขาคำนวณแบบนั้นนะ มาดู Belphegor นะครับ Belphegor จะอยู่ข้างล่างข้างล่างนิดหนึ่งตัวนี้ปลด3ล้านนะครับเนี่ยถ้า Limiter Override นะครับ damage อยู่ที่ 70,000นะครับ 70,597 อันนี้คือปลด3ล้านแล้วนะ ปลด3ล้านแล้วนะครับ อยู่ที่ 70,000 เอาจริงๆน้อยกว่า High Mega Cannon ของเดลต้าไข่นะครับแต่ว่ามันก็จะมีเงื่อนไขของมันอยู่นะเพราะว่า ไอ้ตัวนี้มันเป็นหุ่นสายครินะครับอย่างที่บอก มันเป็นหุ่นสายครินะครับอันนี้ผมกด limit ไปว่า อันนี้ถ้าเป็นตัวปลดล้านหนึ่งนะ damage อยู่ที่ 52,000นะครับถ้าปลด3ล้านก็คือแรงขึ้นมาอีก ประมาณ 18,000นะครับประมาณ 18,000นะครับ แล้วก็ถ้าเกิด ปรับเป็น critical นะครับก็คือติด critical นะ damage จะขึ้นมาเป็น 112,603 นะครับส่วนตัวปลดล้านหนึ่งก็คือ 80,000 ถือว่าอันนี้ต่างกันอยู่ 30,000 เลยนะ ต่างกันอยู่ 30,000 นะครับ 30,000 ส่วนตรงนี้ต่างกันอยู่ประมาณ 20,000 นะครับพอคิห่างกัน 30,000 นะครับ โอเคประมาณนี้นะ <laughs> ประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้า เราเทียบแบบมาติดครินะ แบบตอนติดครินะครับ damage ก็จะถือว่าพุ่งขึ้นมานะครับอยู่ต้นๆอยู่เหมือนกันอยู่ที่หลักแสนอยู่เหมือนกันนะครับถ้า limiter override เนี่ยนะครับ ก็อย่างที่บอกมันเป็นตัวสาย critical นะครับ คือเราต้องใช้นักบินเหมือนในคลิปที่ก่อนหน้านี้เมื่อเช้าที่บอกไปนะครับเราต้องมีนักบินอย่างมิกาหรือว่าตัวที่มี skill นะครับ ทำให้ติด cri แน่นอนหรือไม่ก็เป็นใช้ชินแล้ว turn ที่2อะไรแบบนี้นะครับคือข้อจำกัดในงานใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับ ข้อจำกัดค่อนข้างเยอะนะครับ เอาละครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจบไว้เท่านี้แล้วกันนะ หากใครที่ชอบนะครับ ถูกใจและคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กับกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับ แล้วก็ท่านสมาชิกผู้สนับสนุนรายเดือนนะครับ คุณพาคินนะครับ คุณซี่ขาวซีเคคุณยูซุป คุณฟิลลี่ดีนอตบลู คุณมิสเตอร์ต่อเต่า คุณคิงเคซีคอมเมดี้ คุณเยลโลเวล คุณมนัสวีนะครับ คุณออยูนิคุด้วยนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม วันนี้ไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ